ครับสบายดีเนะาะเมื่อสุขสุขวันลนะมาอยู่กับข่อยแล้ววันใสเชี่ยวแล้วมือน,นี่หักง่วงมากินสมคักมมัน,นกับสมมาคามอ่อนกับพักขยงพี่น้องเอ้ยมันมีอย่างไรนะมันมาเบิ่งว่าเบิ่งแบะนะแดดฮอนไล่มันี่น้อน กิ้นสมข้ามอ่อนกับปลาไข่แง่ช่วงวะเลย เงินเงนทังห่อนแหงนียเมืนแอดขวดห่อนเลยมืนอนมาได้ปรสุขุสุขคนเนดะ้อออนี้รู้สึกเป็นวัดส่วนมาทอนมาทอนสม รวงวัด mm. เพิ่มม mm. ิตซมตินซีข้างเหอือยท่งยังเลยเดียวแดดขอนในนะี้เรา หอมผักขยนง ไฟไหม้แล้วแดดแดดออกงมไเลยโอ้อยเมินเปิดไฟสป,ปุตแสบตา con lông mà ta thành kín hành lăng hay ngoài không Long thế nào nó Um, acontecendo ma จงจงวออะหนเป็นยังไงบิดน้อ <S <S มากินสมน้ข่อยบออ้าร่องนั่งกินสมเสบพี่น้องเอ้ยง,งัวรองแหยนะะ อยังมีเห็ดเส็งกันคัก